ใคมาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะใครๆก็พูดได้แค่เรียนแบบเป็นา n たもできるよあなたもでき o ยถ้าเกิดใครอ่านไม่ได้ให้พลิกไปได้านล่างนี้นะคะこれねあなたもできるよあなたもできるよคุณเองก็ทําได้เช่นกันนะคะวันนี้เราจะมาฝึกใช้คําวิเศษกันนะ,ค,ะคือเราจะมาดูตัวอย่างการใช้คําวิเศษในหน้า80กันนะแต่ก่อนที่จะไปหน้า หาดีชเพิาเพจเราไปดูคำจำกัดความของคำวิเศษก่อนนะคะซึ่งจะอยู่ที่หน้า74นะจริงๆแล้วไอ้เจ้าคำวิเศษในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นคำที่แบบ อิสระไม่ได้แปลงรูปแปลงร่างแต่อย่างใดนะมันสามารถแบบใช้ไปเป็นตัวส่วนประกอบของตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นได้มันขยายได้เยอะมากขยายคํานามก็ได้ขยายคํากริยาก็ได้ขยายคําคุณศัพท์ก็ได้หรือขยายคําวิเศษด้วยตัวมันเองก็ได้นะคะในตําราเล่มนี้ของเสตเตรจะใช้คําว่าคําวิเศษนะคะเป็นแอดเวอร์ภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าในบางตําราเขาจะใช้คําว่าคํา คำอะไรนะกิริยาวิเศษนี่นี่บางบางตำราเนาะใช้คําว่ากิริยาวิเศษแต่เซตัเลี่ยงใช้คาว่ากิริยาพิเศษเพราะว่าคือถ้ากิริยาวิเศษปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปจะไปเข้าใจว่ามันขยายแค่คํากิริยาเซต,ตัก็เลยเลือกใช้ว่าคําวิเศษทนะคะโอเคคราวนี้เราจะไปดูตัวอย่างการใช้ในหน้าแปดสิบนะคะวันนี้จะไปเร็วเร็วเรวเ,รวเ,รวเรวนะเพราะว่าเซตัย กําลังแต่งตัวไปด้วยแต่งตัวไปด้วยทํำนู่นทํานี่ทานั่นไปด้วยก็ถือว่าเรามาเรียนรู้วิธีการใช้ตัวอย่างคําวิเศษร่วมกันนะเราในหน้านี้จะมีทั้งหมด16ตัวอย่างเซตจะอ่านให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะชี้ให้ดูว่าตัวไหนคือตัวคําวิเศษนะคะอย่างตัวอย่างที่1นึ่งะคะโตเตโมคาไวโตเตโมคาไว น่ารักมากเลยนะคะตัวที่เป็นคํากริ๊กคำวิเศษนะคะหรือกริยาวิเศษนะก็จะเป็นตัวที่ใส่ขีดเส้นใต้ให้นะอย่างตัวนี้เนาะตัวเตมโอคาวายก็คือคําว่าตัวเตมโอตัวเตมโมแปลว่ามากขยายอะไรขยายคําว่าคาวายประมาณนี้นะคะนั่นคือค,คํากริยาหรือค,คํากริยาวิเศษหรือว่าคําวิเศษนะเอาใหม่นะตัวเตมโอคาวายตัวเตมโอแปลว่ามากออย่างที่สองยกุวากาดิมาเซง ยกุว่าการีมาเซงจริงๆแล้วยกุวาการีมาเซงเนี่ยมันจะแปลว่าไม่ค่อยเข้าใจดีนักไม่ค่อยเข้าใจดีนะม,นะมีดีนะักค่อยทายนะแต่โดยปกติภาษาไทยเราไม่ค่อยพูดยาวขนาดนั้นเราจะพูดแค่ว่าไม่ค่อยเข้าใจจริงๆคําว่ายกขุ oku, ไม่ได้แปลว่าไม่ค่อยนะยกขุไม่ได้แปลว่าไม่ค่อยนะยกขุขยายคาว่าว่าการิมาเซงวาการิมาเซงแปลว่าไม่เข้าใจยกขู oku, แปลว่าอย่างดียกขุวาการิมาเซงคือถ้าแปลตรงๆมันจะแปลว่า ไม่ค่อยเข้าใจไม่ใช่เข้าใจไม่ดีพออะ่ะอืมเข้าใจไม่ดีพอยังไม่เข้าใจดีพออะไรประมาณนี้ซึ่งภาษาไทยเราไม่ค่อยพูดแบบนั้นส่วนใหญ่ภาษาไทยเราจะพูดว่าไม่ค่อยเข้าใจมากกว่านะราะฉะนั้นเษแต่ก็เลยแปลว่าไม่ค่อยเข้าใจจะ make sense ในภาคภาษาไทยมากกว่านะคะโอเคคําว่ายกขู่ก็ขยายคําว่าวากาดีมาแซงเห็นไหมคำกริยาพิเศษหรือคำพิเศษเนี่ยมันขยายได้เยอะมากข้างบนคาวายเป็นคุณศัพย์ ใช้โตเตมโมไปขยายข้างล่างวกาการิมาเซงเป็นคำกิริยาใช้คำว่ายกขึ้ม,มาขยายกิริยาเห็นไหมคำวิเศษขยายได้เยอะมากๆขยายคำนามก็ได้ขยายคำกิริยาก็ได้ขยายคุณศัพท์ก็ได้ขยายวิเศษตัวมันเองอย่ังได้ขยายเพืเ่อนๆมันก็ยังได้นะคะไปดูตัวอย่างที่3ค่ะตอนนี้ใครเพิ่งเปิดเข้ามาดูเแต่อยู่แน่8 u p พจา หาจีเพจนะจะเป็นหน้าที่เกี่ยวกับตัวอย่างการใช้คำวิเศษนะคะไปที่ข้อ3すごซึโกคุすเรชิเดสซึโนกะคะุเรชเดสซึโกคุเะตัวซึโขยายคำว่าอุเรชいอุเรชแปลว่าดีใจนะดีใจซึโกคุมาจากคำว่าซごกยซุกยทุกคนซุกยเป็นคำอะไร อันนี้เป็นทริคอีกอย่างหนึ่งนะคะในภาษาภาษาญี่ปุ่นมันมีอะไรที่มันมีเสน่ห์เยอะแยะมากมายยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เนาะซูโงยซูโงยจะแปลว่าอะไรจะแปลว่าสุดยอดเจ๋งว้าวอูู้อูฟูปังโปริเย่นะคะมันมันตาดมันปาดอะไรก็แล้วแต่นะใช้คําว่าซูโงยแต่น้องซูโงยสามารถแปลงร่างกลายเป็นคําวิเศษได้ด้วยการเปลี่ยนน้องน้องอีนะซูโงยอีซูโงยอีตัวอีเนี่ยเปลี่ยนเป็นน้องคู่แทนมันจะแปลง มันจะเปลี่ยนสถานนะจากคําคุณศัพท์คำคุณศัพท์อีกกลายเป็นคําวิเศษทันทีนะจริงๆหลักการแบบนี้ใช้ได้กับคําคุณศัพท์อีกทุกตัวเลยนะทุกตัวเลยนะคะเอาใหม่นะซごくงก็คืออุเชตัวซึ่ก็คืเนี่ยเวลาที่มาขยายมันจะหมายความว่ามันมากนะเป็นในเชิงระดับที่มันมากนะนั่นหมายความว่าซึ่ก็คืออุเรชอุเชแปลว่าดีใจซึ่กคือก็ไ้มากถูกไห ขยายระยับระดับของความดีใจว่าดีใจแค่ไหนหรอดีใจโคตรโคตรดีใจมากก็จะเป็นซืโกโคือเรชิแบบนี้นะคะใครเพิ่งเข้ามาดูตอนนี้เซตแตยอยู่ที่หน้า80นะคะจริงๆตอนนี้เซตแตยพยายามจะไลฟ์ตอนเช้าประมาณ10นาทีในช่วงที่เซตแตยแต่งตัวอาบน้ําแต่งตัวอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าเพื่อที่จะเอาคลิปเหล่านี้ไปแชร์ต่อเพื่อไปเรียนรู้อนอกรอบสําหรับใครที่แบบมาไม่ทันไลฟ์เนาะต่อไปข้อที่4ตัวอย่างข้อที่4 ゆっくりถ้าเป็นรูปคำสั่งหรือว่าขอร้องให้ทำนะคะถ้าเปินคำัคือกรณนากินซาอะไรประมาณนี้ทานสนะอะไรประมาณนี้ใช่ปะยุ่กุ i ิจะแปลว่าทําสิ่งสิ่งนั้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องเร่งรีบตรงข้ามกับคําว่าร,ร,รีบรีบรีบร้อนนะคะ ゆ。ゆっくり食ุริださい。นะเっくりติてกださい。อยูゆっくริถาเติกะตอนอยคุก็ขยายคำว่าถ้เป็ติ้ยโอเค hey, ききอให้สึกข้นมาโอเคอร์ซอ,ソロソロอร์กลับซร์นะอันนี้จะแปลว่าถึงเวลาละกลับกันเถอะคือถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วนะซอรสซเนี่ยจะเป็นการขยายบางอย่างที่ประมาณว่าเออมันจวนเจียนที่จะถึง ถึงไทม์นิ่งที่เราจะทําสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเนาะถึงเวลาแล้วแหละอะไรเงี้ยเออเรากลับไปได้แล้วนะเนี่ยจะเป็นโซโลโซโล่คลายดีมาโชว์6บ ok ับยัตโตะดคิมัสตายัตโตะดคิมัสตาตัวยัตโตะตัวเนี้ยมันจะขยายคําว่าเดคิมัสตาอีกทีหนึง่งนะคะยัตโตะมันจะออกแนวประมาณว่าคือ,ขอเขาเรียกอะไรนะโอ้โ oh, หมันทํามาตั้งนานแล้วในที่สุด หรือท้ายที่สุดแล้วหลังจากที่เราผ่านการกระทําเยอะแยะมากมายสุดท้ายฉันก็ทําได้แล้วยัตโตดิคิมัสตะในที่สุดก็ทําได้แล้วยัตโตอาริมัสตะในที่สุดก็จบแล้วสักทีอะไรเงรี้ยเหมือนแบบมันมันผ่านอะไรสักอย่างมายากลําบากแล้วเกินหรือยาวนานแล้วเกินไม่เสร็จจริงจรแล้วสุดท้ายท้ายที่สุดมันก็เสร็จจนได้มันก็ทําจนได้อะไรประมาณนี้นะจะใช้ f e ล l i n g ลักษณะแบบนั้นยัตโตดิคิมัสตะโอเคต่อไปどんどอาทซุนารุ ด้งดองอัพสุกนารุตนะตัวนี้จะแปลว่าค่อยๆร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วดงดองมันจะเป็นลักษณะของการค่อยๆค่อยๆแต่ดงดองจะเป็นค่อยๆแบบเร็วๆแบบเร็วๆเพราะฉะนั้นอัพสุกนารุมันจะแปลว่ากลายเป็นร้อนขึ้นนะก็คือร้อนขึ้นนั่นแหละนะร้อนขึ้นนะตอนแรกอาจจะไม่ร้อนแต่ก็ค่อยๆร้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้เนาะแต่ว่าด้งดองด้วยความที่มันขยาย ค่อยๆในลักษณะที่ไปแบบเร็วๆอ่ะค่อยๆอย่างเร็วๆอ่ะนึกอออกมะมันก็เลยมีทั้งค่อยๆแล้วก็อย่างรวดเร็วห่อยทายไปอ่าอันนี้ก็คือดงโดงก็ขยายตัวกิริยาด้านหลังนะต่อไปเอโตเอโตะฮัจิบังฮัจิบังราเมงนะเจโตะนะคะซีติจัตตันตะเกตุซาคือเริ่มหิวอะไรเงี้ยเริ่มคิดถึงฮัจิบังราเมงฮัจิบังข้อแปดนะคะเขาเลยน่าละคิดโต้ไดกคิดริโยเขาเลยน่าละคิดโต้ เด็กถ,ถ้าเป็นเขาแล้วก็คิดโตประมาณว่าแบบมั่นใจแน่นอน <c oughs> ถ้าเป็นเขาก็ทําได้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะขาดนระดับคิดโตเด็กคิดเยอานาตนะคิดโตเด็กคิดเะเธอทําได้แน่นอนอยู่แล้วแบบนี้นะคะไปข้อที่คิวบังคิวบังีเก่อนนะคิวบงังโอเคคนนี้คิวบังฮอบบอิดเชอร์อร์เดสอ,อบแปลว่าเกือบจะแทบจะ เพราบอก i s h นะ o e s u ก็เหมือนจะเหมือนกันแทบจะเหมือนกันเลยประมาณนี้ยืบบังยืบังข้อสินะคะなかなかว่า終わらないねなかなか終わらないねなかなか終わらないねนะなかなかจะเป็นอะไรที่ประมาณว่าชขยายประมาณอะประมาณว่าสิ่ง,ส,ง,นนนะส,งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นในยากนะสิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นในยากอย่างเช่น over แปลว่าจบ ok หรือเสร็จสิ้นใช่ปะ แล้วเราก็แปลงร่างเป็นอวาตถได้น,นแต่ว่าไม่จบไม่เสร็จสิ้นแสดงว่าเรามองว่าการที่มันจะจบอะดูมันย,ยากเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะยากเหลือเกินนะตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปแปลยังไงเลยนะฟิลลิ่งมันจะประมาณนั้นเนาะอย่างในนี้เศรต่ก็จะแปลว่าอมันไม่เสร็จสักทีเนาะอะไรเงรี้ยเศร่ใช้คําว่าสักทีเนาะแต่เราไม่จําเป็นจะต้องจาว่านักหนกนากะแปลว่าสักทีนะคะไม่จําเป็นต้องจําว่านักหนกนากะแปลว่าสักทีนะคะเพราะว่าบริบทตรงเนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งที่เรา ช่วยให้เราเลือกว่าฉันจะใช้ภาษาไทยอะไรดีเพราะฉะนั้นคําว่านักหนักะเราต้องจาเซนส์มันก่อนนะนักหนักะมันจะอารมณ์ปบามันว่าสิ่งบางสิ่งบางอย่างเหมือนมันแบบท่าทางมันไม่น่าจะเสร็จสิ้นหรือจบสมบูรณ์หรือไม่น่าจะเกิดสิ่งสิ่งนั้นได้เร็วๆอะไรประมาณเนี้ยดูท่าทางมันน่าจะเกิดสิ่งสิ่งนั้นได้ยากอันนี้คือกําลังจะบอกว่ามันน่าจะจบได้ยากมันน่าจะจบได้ยากอ่านึกออกปะเออมันน่าจะดูท่าทางมันน่าจะจบยาก แต่ปกติเราก็ไม่ได้พูดว่าเออมันน่าจะจบยากอะไรขนาน,นอย่านี้ด้เปบริบทมันแบเนี้ไม่เสร็จสักทีเนาะ คือมันออกแนวประมาณนะั้นมันไม่น่าจะเสศษสักทีอะเข้าใจว่าเออประมาณนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้ที่เซตแต่เขียนมาไม่ได้หมายความว่าให้เราจําว่านากนาการณแปลว่าสักทีนะไม่ได้ไม่ได้ให้หมายความว่าน,ากนากักการณแปลว่าสักทีนะไม่ได้หมายความแบบนั้นแต่ให้เราจําเซนส์มันแล้วก็อันนี้เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างในการแปลคําว่านากนารณะบริบทนี้สักทีมันก็คือช่วยให้เราเข้าใจง่ายแค่น,นั้นเองแต่บางครั้งนักนาการณไปอยู่ที่อื่นมันอาจจะ เราอาจจะไปเลือกภาษาไทยตัวอื่นแต่เซนต์ต้องเหมือนเดิมนะก็คือนักการณนักะออกแนวประบานว่าสิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้ยากนะเดี๋ยวกตัวอย่างเช่นนักการนักะไอ้ไหนอาเรือแปลว่าเจอพบเจอได้เจอเนาะมันจะหมายความว่าอะไรเุ้ยเนี่ยแฟนอยู่โตเกียวอ่ะนักการณนักะไอ้ไหนจะแปลว่าอะไรไม่ค่อยได้เจอแฟนหมายถึงว่าการที่เราจะเจอแฟนของเรามันเกิดขึ้นได้ยากนักการณ์มันเกิดขึ้นได้ยากประมาณนั้นโอเค ไม่ค่อยได้เจอแฟนเลยอย่างไงาก็ได้แต่ว่าเซนส์คือแบบโอ้มันเกิดขึ้นได้ยากเหลือเกินก็จะเป็นนักหนักโอเคต่อไปจีจีบังอาชิตะวะฮายะคุโอคิมาโชอาชิตะวะฮายะคุโอคิมาโชอันนี้จะลักษณะคล้ายๆคำว่าซืโกยซืโกยที่เป็นซื้ก็คือนะก็คือเอาคำว่าอาีเอาเออไม่ใช่เอาคำว่าอีเอาคำว่าฮายายฮายายที่เป็นคุณศัพท์ อีนะมาแปลงล่างนะเปลี่ยนไฮาย่ายเป็นไฮอา,าคืนะ้น้องฮาย่ายที่แปลว่าเร็วจะเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนหน้าที่นะเปลี่ยนหน้าที่กลายเป็นคำวิเศษทันที นะถ้าหายายแปลว่าเร็วหายากคือจะแปลว่าอย่างเร็วอย่างรวดเร็วแบบนี้โอเคปะมันเป็นคำคนละชนิดกันโอเคเราหลีกเลี่ยงการจำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถ้าเราเรียนภาษาศาสตร์เราต้องแยกคำนามคำกริยาคำคุณศรรพัพท์คำวิเศษคำช่วยคำบัฟปออะไรเยอะแยะมากมายเราต้องจำสิ่งสิ่งนี้ได้หรืออย่างน้อยที่สุดสัก4ี่สาหกลุ่มชนิดคำต้องจำให้ได้ นะเอาใหม่นะฮาย่ายแปลว่าเร็วหาย่าคือแปลว่าอย่างรวดเร็วหรือว่าอย่างเร็วนะคะออชตาวะฮาย่ายคือโอคิโอจะแปลว่าคือชวนทำไมนะชวนตื่นเร็วพรุ่งนี้ตื่นเร็วๆกันเถอะนะพรุ่งนี้ตื่นเร็วๆกันเถอะอะไรประมาณนี้นะต่อไปจิลี่บังชิลี่บังนะนิฮงุ่นโกะเปราเปราฮานาเซไตญี่ปุ่นโกะเปราเปราฮานาเซไต นะคะก็คืออยากพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องๆอ,อยากพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องคเปเด้เปดเปดะฮานาเซไตนะคะก็คืออยากพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องคองเปเด้เปดะเปเด้เปเะจริงๆเป็นได้ทั้งคำวิเศษแล้วก็เป็นคำกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าโอนอมาโตเปะโอนอมาโตเปะก็คือคำเรียนเสียงธรรมชาติกับคำเรียนสภาพธรรมชาติ นะคะเปิาเป,าเปิาเป,าเปิาเปิาแปลว่าคล่องปรือนคล่องปรือนนะคะคือพูดคล่องอะไรประมาณนี้นะคะโอเคต่อไปจ13แบบ13แบบชีพที่ทนี่คิดจะกระจายชีพที่ทนีคิดจะกระจายชีพมันประมาณว่าแบบเอาให้ได้นะแบบเอออย่างนั้นอย่างนี้ให้ได้นะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราพูดบางครั้งแอบมีนัยยะประมาณว่าเกิดขึ้นยาก แต่ก็คือ,อยังพูดอยู่เซฮิประมาณน่ะเออชวนมาชวนมาแต่จริงแล้วคือรู้อยู่แหละดู้ท่าทางเขาน่าจะมาไม่ได้อะไรประมาณนี้เนะาะเซฮิไทน่คิเตกุดาไซมาเมืองไทยให้ได้นะเนี่ยประมาณนั้น,นเป็นการชักชวนเนาะประโยคนี้จําเป็นการชักชวนได้เลยนะเวลาเจอญี่ปุ่นแล้วกาลังจะกลับญี่ปุ่นกำลังจะกลับประเทศเราก็บอกอม,มาตาเซฮิไทคิเตกุดาไซแล้วมาเมืองไทยไหมนะอะไรประมาณนี้ต่อไปจิบสี่บันสิบสี่บานお金がたくさん欲しい お金がたくさん欲しい。たくさังโฮชีん、ักตัวนี้อ่านว่าทักซังทักซังตัวคุแทบจะไม่ออกเสียงเลยตัวคุออกกรนเสียงนะคะเอ่ยน,นะโอเคเด็กะทักซังโฮชีทักซังแปลว่ามากหรือเยอะโอเคเด็กะทักซังโฮชีคืออยากมีเงนินเยอะๆประมาณนั้นนะคะเฮ้ยสกิจยืก็บางเหลืออีกอะโต้2ตัว2ตัวจะนาย2ตัวแปลว่าสองคน k a ตบฟุตเตอร์ฟุตเสอร์ฟุต you know ัสอร์แปลว่าสองอันฟุตเตอร์สองคนฟุตเตอร์สองอันนะอ้าตบฟุตเตอา์เดสนะเหลืออีกแค่สองอันนะอ่ะจั้อีก็บังมาตาญี่ปุ่นนีะอยากไปญี่ปุ่นอีกจังแสดงว่าเคยไปยัง

อิตไตนั่นนั่นเดสค่อันนี้นั่นนั่นตัวนั่นกับนั่นอยู่ติดกันนะอิตไตนั่นนั่นเดสค่ประโยคนี้คือจะบอกว่าในพวกอะไรนะรายการเทเดบิบ,บังกกมีอะไรเงรี้ยใช้บ่อยมากประมาณว่าอิตไตนั่นนั่นเดสค่ะอิตไตโคเรว่านี่อิตไตน่ะอิตไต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 นะ ai, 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 นะไม่ใช่อิตไตนะอิตไตอิตไตอิตไตคือเอาเนี้ยเป็นคำวุนว่นว์เจ๊ใจมองว่าอ,อ,อีคำนี้ไม่โคตรวุนวร่นว์หรอแล้วภาษาไทยมันก็แบบ มันแปลไม่ได้นะอ,อ่ะเข้าใจป่ะแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่มีไปได้แต่ภาษาไทยมันหาคําแปลบ่ได้ประมาณนี้เนาะอย่างเนี้ยเสียแต่ก็พยายามพยายามว่ามันจะแปลว่าอะไรดีวะก็เลยเมคเซนว่าเออเฮ้ยเออว่าภาษาไทยเราสามารถพูดแบบนี้ได้นี่ว่าเออมันออกประมาณว่าอิตายนั่นนันเดสกานั่นนันเดสกาถ้าไม่มีอิตายได้ไหมนั่นนั่นเดสกามันจะแปลว่าอะไรอะไรหรออะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะอะไรอะไรนะอะไรคะอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะนั่นนันเดสกาแต่ว่ามีอิตายปุ๊บมันให้ฟีลลิ่งที่แบบ อีย่างเนี่ยมันคืนยังก็นออะไรไปไหมเนี่ยเนีอปะเออมันประมาณนั้นเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะคำวิเศษบางคำนะเวลาแปลเป็นภาษาไทยบางครั้งเวลาที่จะไปเลือกแปลแปลยากมากหรือบางทีอ่ะอย่างของเซตายนะบอกตรงตรงบางทีตัดละคำแปลไปเลยเพราะว่าในบริบทนั้นมันไม่สามารถเอาไอ้ตัวเนี้ยไปแปลอะไรแล้วมัน make s นหรือว่าทําให้ภาษาไทยมันเป็นธรรมชาติเลยบางทีเราก็ต้องเลือกที่จะละมันออกแต่ภาษาไทยไม่มีไม่ได้นะไม่ได้มี f e ล l i n g มันจะดรอปลงเลยถ้าไม่มี f e ล l i n g มันจะแบบเบาลง ลงหลายสเต็ปเลยอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นบางคำศัพท์เศรษฐอยากให้ทุกคนจำเป็น feeling จำเป็น feeling แล้วก็อย่าไปจำแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะอย่าไปจำหนึ่งต่อหนึ่งเพราะบางครั้งภาษาภาษา,ามันไม่สามารถหนึ่งต่อหนึ่งได้หนึ่งต่อหนึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเป็นคำพวกนี้เขาเรียกไนงะคำศัพท์ที่จับต้องได้อย่างเช่นอันเนี้ยคำว่ากระดาษภาษาญี่ปุ่นก็จะมีคำว่ากระดาษหนึ่งคำหรือไม่ก็อาจจะเต็มที่สักสองคำเต็มที่ไม่เกินสามคำแต่ไอคำเหล่านี้อย่างเช่นอิตอย่างเงี้ยเนาะ บางทีมันไม่สามารถแปลหนึ่งต่อหนึ่งได้บางทีภาษาญี่ปุ่นอิตไตหนึ่งคำภาษาไทยอาจจะสามารถแปลได้หลายหลายคำขึ้นอยู่กับบริบทของมันโอเคประมาณประมาณนั้นอนั่นแหละประมาณนี้นะคะอิตไตนั่นนั่นเดี๋ยวอิตไตอดเดเดือดอะไรก็ไม่รู้แบบยาวๆเนี่ยแต่จะมีอิตไตมาโผลเป็นประมาณว่าภาคตกใจคือภาคตกใจอะไรประมาณนี้พวกรายการทีวีชอบใช้หรือว่าพวกอะไรนะ อันนมีอะไรพวกนี้ก็ใช้ใช้บ่อยนะไอตัวอิดไตเนี่ยใช้บ่อยมากมากภาษาไทยบางครั้งไม่ต้องไปฝืนแปลมันค่ะทุกคนเพราะบางบริบทมันแปลไม่ได้แปลไม่ได้ในที่นี้หมายถึงว่ามันมีภาษาไทยหลายคําที่ไม่สามารถถึงแม้ว่าจะแปลได้หลายคําแต่ไม่สามารถเอาภาษาไทยตรงนั้นมาจับยัดในบริบทแล้วมันเม k เซนหรือเป็นธรรมชาติได้มันจะฝืนธรรมชาติไม่เชื่อลองสังเกตดูเวลาที่เขาแปลแบบตรงเนาะอิดไตเขาก็พยายามพยายามที่จะแปลแล้วบางทีมันจะเป็นภาษาไทยที่มันแบบฝืนธรรมชาติอันนั้นคือ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในในโลกของการแปลซึ่งเขาอาจจะหลีกเลี่ยงการแปลไม่ได้นี่ออกปะแต่ถ้าเกิดเราฟังภาษาญี่ปุ่นเพื่อที่จะแบบเข้าใจเงี้เราไม่ต้องแปลนะเราฟังแล้วให้เราเข้าใจว่าอ๋อเซตัยบอกว่าอิตไตมันมันจะพูดเหมือนตอะมาณล,ลักษณะของการให้ความรู้สึกที่รุนแรงกับสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึง่งที่แบบว่าแล้วส่วนใหญ่จะข้างหลังจะเป็น question mark อ่ะจะเป็นแบบคําถามอะไรประมาณนี้นะอิตไตเขาทําไปทําอะไรกันมาหรออะไรเนี่ย สรุปแล้วเขาไปทําอะไรกันมากันแน่เนี่ยอะไรประมาณเนี่ยเนปะมันก็จะอารมณ์แบบมีความรุนแรงของความใคร่รู <c oughs> คค้คือสงสัยอย่างจริงจังอย่างแบบอย่างอย่ง,อยง,อยงหนักอะไรประมาณนั้นนะคะจบไปแล้วสําหรับนะหน้าฮัจิจูเพจนะเราเรียนคําวิเศษที่เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างหน้านี้ไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจบไลฟ์นะเซตแต่จะเอาน้องคลิปนี้ไปปล่อยที่ แอปแดงนะแอปแดงนะใครที่มาดูไม่ทันก็ไปเรียนย้อนหลังที่แอปแดงนะคะปกติแล้วเวลาที่เซต่ไปลงในแอปแดงนะคะในภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟเหมือนกันนะชื่อช่องเหมือนกันนะเซต่จะวงเล็บให้ด้วยนะว่าไลฟ์นี้เซต่พูดถึงหนังสือเล่มน,นี้หน้าที่เท่าไหร่นั้นหมายความว่าถ้าเรามีหนังสือเล่มน,นี้แล้วกลับไปดูไลฟ์ย้อนหลังเราจะค่อยๆทยอยเรียนตามหน้าที่เซต่วงเล็บให้ได้นะคะทุกคนโอเคประมาณนี้นะคะทุกคน โอเควันนี้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย